สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูตาลอีกแล้วนะคะ คุณครูดารุณีชูศรีนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย ก่อนจะเริ่มเรียนนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาหรือยังคะ อย่าลืมอุปกรณ์การเรียนดินสอยางลบไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เหมือนเดิมเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่เขียนลงไป แล้วก็เลขอะไรคะ 1 ไทย 1 อาราบิกนะคะ แล้วก็คิดเลขเร็วขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ1ถึง5ตอบตอบขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนสวยๆ หัวกลม ตัวหนังสือเต็มบรรทัดนะคะ ตัวเลขครึ่งบรรทัดค่ะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วเราไปคิดเลขเร็วกันเลยค่ะ เรามาคิดเลขเร็วกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 51 บวก 44 นักเรียนนำหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยนะคะ หลัก 10 บวกกับหลัก 10 นะคะ คิดนะคะ ข้อที่ 1 51 บวก 44 คิดนะคะ ได้คำตอบหรือยังคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 ค่ะ 71 บวก 22 ข้อที่ 2 นะคะ คิดนะคะ 71 บวก 22 ได้คำตอบหรือยัง ได้แล้วนะคะ เก่งมากเลย ต่อไป ข้อที่ 3 81 บวก 15 คิดนะคะ ข้อที่ 3 81 บวก 15 ได้คำตอบหรือยังคะ ได้แล้วนะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 91 บวก 37 ได้คำตอบหรือยังคะ ได้แล้วนะ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ 5 41 บวก 54 ข้อที่ 5 41 บวก 54 เมื่อได้คำตอบแล้ว นักเรียนนำคำตอบที่ได้ไปเขียนเป็นตัวเลขไทย เด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เขียนครึ่งบรรทัดเท่านั้น ตัวเลขไทย ครึ่งบรรทัด เรามาเฉลยคิดเลขเร็วไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆเปิดเลยนะคะ ข้อที่ 1 51 บวก 44 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 95 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 71 บวก 22 ได้เท่าไหร่คะ 93 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 81 บวก 15 ได้เท่าไหร่คะ 96 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 91 บวก 37 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 128 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 41 บวกกับ 54 ได้เท่าไหร่คะ 95 ค่ะ ถูกหมดไหมคะ ถูกหมด เก่งจังเลย ก่อนจะเรียนเด็กๆต้องมาเรียนรู้จุดประสงค์ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบได้นะคะ ต่อไปนักเรียนสามารถใช้เหตุผลวิเคราะห์หาคำตอบได้ นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ให้หยิบหนังสือคณิตศาสตร์มาเตรียมไว้ได้เลยค่ะ อุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะ มาดูโจทย์ปัญหาแรก ตัวอย่างที่ 1 อ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ พ่อค้ามีปลาหางนกยูง 278 ตัว ซื้อมาเพิ่มอีก 322 ตัว พ่อค้ามีปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัว โจทย์ให้หาอะไรคะ หาโจทย์ถาม โจทย์บอก หาคำตอบได้อย่างไร แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์ แล้วเราก็จะไปหาคำตอบกัน สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าอย่างไรคะ โจทย์ถามว่า สิ่งที่อยู่ท้ายสุดเลย พ่อค้ามีปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัว นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ถามว่าอะไรนะคะ อ่านพร้อมกัน พ่อค้ามีปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัว ต่อไปไปหาสิ่งที่โจทย์บอกหรือที่เขาเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้จะมี2อย่างนะคะ ก็คือ พ่อค้ามีปลาหางนกยูง 278 ตัว อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีก 322 ตัว นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ เราได้มาแล้ว พ่อค้ามีปลาหางนกยูง 278 ตัว ซื้อมาเพิ่มอีก 322 ตัว เราจะไปหาคำตอบได้อย่างไร สังเกตนะคะ ตอนแรกมีอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อมาเพิ่ม แสดงว่าเราจะต้องได้ปลามันเป็นยังไง เยอะขึ้นใช่ไหมคะ มีอยู่ 78 เพิ่มอีก 322 จำนวนทั้งหมดหาได้จาก 278 บวกด้วย 322 นะคะ นำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลย ก็คือ 278 บวกด้วย 22 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราไปหาคำตอบ เวลาเด็กๆหาคำตอบนะ เด็กๆจะต้องหาในกระดาษทดนะคะ 278 บวก 322 เท่ากับ 600 ไปตอบเลย ไปตอบก็เอาสิ่งที่โจทย์อะไรมา โจทย์ถามมาตอบนะคะ ก็คือ พ่อค้ามีปลาหางนกยูงทั้งหมด 600 ตัวค่ะ มาดูตัวอย่างที่2ไปพร้อมๆกันนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกับคุณครูนะคะ ลุงเลี้ยงไก่ 854 ตัว ขายไป 526 ตัว ลุงเหลือไก่กี่ตัว อย่างแรกที่เราจะหากันก็คือ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามก็คือ ลุงเหลือไก่กี่ตัว เก่งมากค่ะนักเรียน อ่านพร้อมกับคุณครูค่ะ ลุงเหลือไก่กี่ตัว ต่อไปไปหาสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรหรือว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราจะมีกี่จำนวนคะนักเรียน 2 จำนวนนะคะ จำนวนแรก ลุงเลี้ยงไก่ เท่าไหร่คะนักเรียน 854 ตัว จำนวนที่2 ขายไป 526 ตัว ได้แล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกอ่านพร้อมกันนะคะ ลุงเลี้ยงไก่ 854 ตัว ขายไป 526 ตัว แสดงว่าถ้าขายไปเนี่ยเรามีอยู่เยอะแล้วเรานำไปขาย ของที่เรามีมันจะเป็นยังไงคะ ลดน้อยลง หาคำตอบได้อย่างไรคะ มีอยู่ 854 ขายไป 526 จำนวนที่เหลือหาได้จาก 854 ลบด้วย 526 นะคะ นักเรียนนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็คือได้เท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะ ได้ 854 ลบด้วย 526 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หาคำตอบได้ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นะคะ 854 ลบด้วย 526 จะเท่ากับ 328 ค่ะ นำไปตอบ เป็นตัวเลขไทยและทวนโจทย์ ทวนโจทย์ก็คือ นำสิ่งที่โจทย์ถามมาทวนก็คือ ลุงเหลือไก่ 328 ตัวค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ นักเรียนมาอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แม่เพาะต้นดาวเรืองไว้ขาย 345 ต้น ต้นตาลตะวัน 136 ต้น แม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นตาลตะวันกี่ต้น หาสิ่งที่โจทย์ถามก่อนค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ แม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นตาลตะวันกี่ต้น นักเรียนอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ แม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นตาลตะวันกี่ต้น สิ่งที่โจทย์ถามได้แล้ว ไปหาสิ่งที่โจทย์บอกหรือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้จะมีอยู่2จำนวนนะคะ จำนวนแรกก็คือสิ่งแรกอย่างแรกที่บอกก็คือ แม่เพาะต้นดาวเรืองไว้ขาย 345 ต้นนะคะ จำนวนต่อไปก็คือ ต้นตาลตะวัน 136 ต้นนะคะ มาอ่านพร้อมกันค่ะ โจทย์บอก แม่เพาะต้นดาวเรืองไว้ขาย 345 ต้น ต้นตาลตะวัน 136 ต้นนะคะ หาคำตอบได้อย่างไร ต้นดาวเรือง 345 แสดงว่าต้นดาวเรืองมีมากกว่าต้นตาลตะวัน เมื่อต้นดาวเรืองมีมากกว่าต้นตาลตะวัน ต้นตาลตะวันมีแค่ 136 นะคะ ดังนั้นเราจะทำอย่างไรกัน เอามาทำยังไงกันคะ เอามาลบกันนั่นเอง เพราะเราจะหาส่วนที่เหลือนะคะ ก็คือ 345 ลบด้วย 136 เท่ากับเท่าไหร่คะ 345 ลบด้วย 136 จะเท่ากับ 209 นั่นเองนะคะ มาตอบก็คือนำสิ่งที่โจทย์ถามมาทวนแล้วตอบนะคะ ก็คือแม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นตาลตะวัน 209 ต้นค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 4 นะคะ ดูตัวอย่างเยอะๆจะได้เข้าใจนะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูค่ะ ชาวสวนปลูกเงาะ 450 ต้น ปลูกเงาะน้อยกว่าทุเรียน 124 ต้น ชาวสวนปลูกทุเรียนกี่ต้น โจทย์ถามว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน โจทย์ถามว่าชาวสวนปลูกทุเรียนกี่ต้น มาอ่านพร้อมกันค่ะ โจทย์ถาม ชาวสวนปลูกทุเรียนกี่ต้น ต่อไปไปหาสิ่งที่โจทย์บอกกันนะคะ หรือที่เรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้จะมี2อย่างนะคะ จะมี2จำนวน ก็คือ ชาวสวนปลูกเงาะ 450 ต้น อีกจำนวนนะคะ ปลูกเงาะน้อยกว่าทุเรียน 124 ต้น มาอ่านไปพร้อมกันนะคะ ชาวสวนปลูกเงาะ 450 ต้น ปลูกเงาะน้อยกว่าทุเรียน 124 ต้น แสดงว่าเมื่อเราอ่านโจทย์แล้วทุเรียนมีเป็นไงคะ ต้องมีเยอะแน่นอนเลย หาคำตอบได้อย่างไร เงาะ 450 ทุเรียนมากกว่าเงาะแน่นอนค่ะ ดังนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 450 บวกด้วย 124 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปหาคำตอบนะคะ 450 บวกด้วย 124 เท่ากับ 574 ตอบ นำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนนะคะ และนำตัวเลขที่ได้มาเขียนเป็นตัวเลขไทย ชาวสวนปลูกทุเรียน 574 ต้นค่ะ
นักเรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะ หน้า 124 เลยค่ะ เปิดหนังสือหน้า 124 หรือยังคะ ถ้าเปิดแล้ว นักเรียนมาดูคำสั่งนะคะ คำสั่งบอกว่า เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อที่ 1 อ่านโจทย์พร้อมคุณครูนะคะ แม่ค้าขายดอกกุหลาบได้ 125 ดอก ขายดอกบัวได้ 108 ดอก แม่ค้าขายดอกกุหลาบและดอกบัวได้ทั้งหมดกี่ดอก เรามาดูก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มี2อย่างนะคะ จะมี2จำนวน จำนวนแรกก็คือ แม่ค้าขายดอกกุหลาบได้ 125 ดอก นักเรียนวงตามคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปจำนวนที่2 ขายดอกบัวได้ 108 ดอก วงเลยค่ะ แสดงว่ามี2จำนวน แม่ค้าขายดอกกุหลาบแล้วก็ขายดอกบัว แล้วโจทย์ถามว่าอะไรคะ แม่ค้าขายดอกกุหลาบและดอกบัวได้ทั้งหมดกี่ดอก แสดงว่าน้องต้องเอา2อย่างมาทำยังไงกันคะ 2อย่างมารวมกัน ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ มาดูนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร นำมาทำยังไงนะคะ นำมารวมก็คือมีคำว่าทั้งหมด เราต้องนำมา บวกกันค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน มาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือนำ 125 บวกด้วย 108 เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมใส่ช่องสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ ก็คือเราจะไปหาคำตอบกัน เด็กๆไปคิดในกระดาษทดของน้องได้เลย มาดูนะคะ ได้เท่าไหร่คะ 125 บวก 108 เท่ากับ 233 นะคะ แล้วมาเขียน ตอบตอบขีดเส้นใต้ นำสิ่งที่โจทย์ถาม ถามว่าอย่างไรคะ แม่ค้าขายดอกกุหลาบและดอกบัวได้ ทั้งหมด เปลี่ยนจากคำว่ากี่ เอาคำตอบมาเติมนะคะ ก็คือเป็นเลขไทยที่เราคิดได้ 233 ดอกค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน เขียนนะคะ ต่อไปข้อที่2 นักเรียนทำเองนะคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้ นักเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ ต่อไปหน้า 128 นะคะ ก่อนทำอ่านคำสั่งเหมือนเดิมค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ อ่านโจทย์พร้อมกับคุณครูนะคะ คุณยายห่อขนมใส่ไส้ได้ 240 ห่อ คุณแม่ห่อได้มากกว่าคุณยาย 132 ห่อ คุณแม่ห่อขนมใส่ไส้ได้กี่ห่อ มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้หรือว่าสิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ มีอะไรบ้างคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ คุณยายห่อขนมใส่ไส้ได้ 240 ห่อ วงตามคุณครูได้เลยนะคะ เราจะมาแยกโจทย์กันต่อไป สิ่งที่2 จำนวนที่2 คืออะไรคะนักเรียน คุณแม่ห่อได้มากกว่าคุณยาย 132 ห่อค่ะ วงเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถาม ถามว่าอะไรคะนักเรียน ถามว่า คุณแม่ห่อขนมใส่ไส้ได้กี่ห่อ ขีดเส้นใต้เลยค่ะ เก่งมากค่ะ เราแยกได้แล้วนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูว่าจะนำไปบวกหรือนำไปลบ คือคุณยายเนี่ยห่อขนมใส่ไส้ได้ 240 ห่อ แต่คุณแม่ค่ะห่อได้เยอะกว่าอีก ดังนั้นเราจะทำยังไงคะ นำมาทำยังไงนะ นำมาบวกกัน นักเรียนมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ 240 บวกกับ 132 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราจะไปหาคำตอบกันนะคะ หาในกระดาษทดของนักเรียนเลย หากระดาษทดเจอหรือยังคะ เจอแล้วคิดเลยค่ะ คิดเลยนะคะ ได้คำตอบหรือยังคะ ได้แล้วนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ใหม่แต่เติมคำตอบที่คิดได้ด้วยนะคะ ต่อไปไปเขียนตอบตอบขีดเส้นใต้2ครั้ง แล้วนำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียน คุณแม่ห่อขนมใส่ไส้ได้ ตัดคำว่ากี่ห่อแล้วนำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นตัวเลขไทย 372 ห่อนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปข้อที่2เหมือนเดิม นักเรียนทำเองนะคะ เปิดหนังสือหน้า 132 นะคะ ก่อนทำนักเรียนอ่านคำสั่งก่อนค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ มาอ่านข้อที่1พร้อมกับคุณครูนะคะ ลุงเลี้ยงปลานิล100ตัว เลี้ยงปลาทับทิมน้อยกว่าปลานิล75ตัว ลุงเลี้ยงปลาทับทิมกี่ตัว หาสิ่งที่โจทย์บอกหรือที่เรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนจะมีอยู่2จำนวนนะคะ มีอยู่2อย่างด้วยกันข้ออย่างแรกก็คือ ลุงเลี้ยงปลานิล100ตัว อย่างที่2ก็คือ เลี้ยงปลาทับทิมน้อยกว่าปลานิล75ตัว สิ่งที่โจทย์ถามน้องขีดเส้นใต้เลยค่ะ ลุงเลี้ยงปลาทับทิมกี่ตัว คิดนะคะว่าจะนำมาบวกหรือว่าลบ เลี้ยงปลานิลนะคะ มีอยู่เยอะแต่ว่าเลี้ยงปลาทับทิมน้อยกว่าปลานิล75ตัว ดังนั้น น้องว่าจะนำมาบวกหรือลบดีคะ ประโยคสัญลักษณ์ นำ100ลบด้วย75เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปคิดคำตอบได้แล้วก็คือ100ลบด้วย75เท่ากับ25นะคะ ต่อมาตอบเหมือนเดิม นำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียน ลุงเลี้ยงปลาทับทิม25ตัวเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ข้อที่2เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนทำเองนะคะ สู้ๆนะคะ คนเก่งของครูเก่งอยู่แล้ว
เมื่อเรียนจบแล้วอย่าลืมฝึกท่องสูตรคูณทุกวันนะคะ
บรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
วิชาคณิตก็จบลงไปแล้ว อย่าลืมทำคณิตลงไปในแบบฝึกนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกับครูตันใหม่ในคลิปหน้านะคะ